ไหนละบุญมีไปไหนคิดฮอดบ้านบ่บุญมี คิดฮอดบ้านบ่ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วพ่อเอกเริ่มเล่นแล้วอึดอึดนั่นว่าแล้วลุงนนท์บอกแล้วพ่อเอกเล่นแล้วพ่อเอกลุยแล้ว เราอยู่เงียบๆพี่น้องดูไปดูไป โอ้โห พ่อเอกเอ้ยดูพี่น้อง พ่อเอกเขามีความสุขดูดิ โอ้โหพี่น้องพ่อเอกทำอะไรพ่อเอกทำอะไร ทำอะไรครับพ่อเอ้ยเล่นเล่น เอ้ยมีความสุขจริงๆ เดี๋ยวนะพี่น้องลุงถ่ายคลิปเอาอีกเครื่องถ่ายคลิปก่อน โอ้โหพี่น้องโอ้โหพี่น้องเอ้ยนะครับดูน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆพี่น้องเขามีความสุขกึดเอ๊ะ เอ๊ะทำอะไร นะครับลุงนนท์ไม่คุยดังไม่คุยดัง เฮ้ยทำอะไรเฮ้ย คุณรับขวัญบอกว่าถ้าขาไม่มีโซ่เล่นมากกว่านี้อีกก็อย่างนั้น โอ้โห ภาพพวกนี้มันก็หายากนะ เห็นไหมเฮ้ยเอาเอาเฮ้ยเอาเอาเอา สาธุขอให้พี่น้องนะครับที่ ก็เรียกว่าให้ทรายกับพ่อไผ่กระชัยขอให้มีความสุขทุกๆคน ดูสิดูสิขอให้พี่น้อง FC ของลุงนนท์มีความสุขความเจริญทุกๆท่าน คิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาทุกๆคนโอ้โหเล่นเล่นโอ้โหเอาเอาเอา เอาเอาพ่อพ่อเอา ลุงว่าคืนนี้ทั้งคืนเนี่ยพี่น้องเอ้ยนะครับเขามีความสุขกึด กึดเอาเอาอึบ <laughs> น่ารักโคตร อึดอึดอึดทำอะไรพ่ออึดเอา เอาพ่อทำอะไรเอา
ถามว่าเป็นแบบที่คือเป็นไงเป็นไง โอเค
อึบ
เป็นไง สาธุสาธุ สาธุคนที่ซื้อไปนะครับสาธุจริงๆเลย ไป แต่ผมก็เลยนะ ผมไม่เคยเห็นอารมณ์แบบนี้สักทีนะ
โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเล่นเอาจริงเนี่ย มีความสุขหรือยังไงหรือว่าโมโหเนี่ย
เขามีความสุขเขาก็เล่นไปเขามีความสุขเขา
นะ มีความสุขเหรอ
เขาตวัดงาให้เขาเนี่ย ปลายมันนุ่มปลายไหมมันนุ่ม เขากระโดด เหมือนกับ อะไรที่นอน แบบ นี่มีขาด้วย มีต้นด้วย ยอดครับที่ยืน มีใครมีไลฟ์สดของ channel
โอ้
เดินไปด้วยนะ
ขว้างอะไรคอยดู
พ่อเรา
ลุงนนท์ต้องเพ่นแล้วมั้งเนี่ยพี่น้อง
แต่ตอนนี้เรา
บอกกลัวถูกลูกหลงไม่ใช่เลยเล่นแรงนะเนี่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 ย พี่น้องพ่อเอก